ดีจ้าเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาปั้นเจดีย์เพื่อ เอาไปถ่ายคลิปกันนะจ๊ะ นี่ ก่อนเลยก็มาพับฉัตรก่อนเลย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  ชึบ เห็นไหม ชึบ นี่ก็ สัตว์สามชั้น นี่นะจ๊ะ นี่เราก็ได้ยอดมาแล้วนี่ นี่จ้ะหน้าตาของยอดจะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ นี่เราก็เสียบลงไปเลย ชึบ ชึบ นี่นะจ๊ะ หน้าตาก็จะมาเป็นประมาณนี้ พระธาตุบัวบานวิหารหลวงจำปาสัก แค่นี้ยังไม่เสร็จ เราก็ต้อง นี่นี่ เราต้องมาลองให้มันสั่นสะเทือนดูก่อนว่ามันจะล้มไหมวาย ไม่ ถ้ายอดข้างบนโอเคแล้วก็ ข้างล่างนี่ไม่เป็นไรเพราะว่ามันต้องติดกันก็ได้มันจะแกะออกยาก โอเคแข็งแรงมาก เอา ใช้กันเลย ว้าวมันเป็นยังไงอะ นี่ไงได้แล้ว นี่ไงว้า ทำไมไม่ได้ พระธาตุกล่องข้าวน้อย กล่องข้าวน้อยจริงๆ อ่ะ ได้แล้ว นี่ไง นี่ไงพระธาตุกล่องข้าวน้อย ตัดไปดูตอนพระธาตุถล่มได้เลย Let's go ว้าวกระเด็นเลย นี่ บ๊ายบาย